โอเคผมเดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอนวิธีการรีเซ็ต หรือว่ากู้รหัสผ่านนะครับผม ของเว็บ SAMPAPK นะครับผมเพราะว่ามีคนสอบถามกันเข้ามาเยอะนะครับ โอเค สมมติว่า รหัสผ่านของเรามันไม่ถูกต้องนะครับผมเราลืมรหัสหรือว่าเรา โดนเปลี่ยนรหัสนะครับผมถ้าหากว่าอีเมลเรายังใช้งานได้เราสามารถกู้โดยใช้ฟังก์ชันตรงนี้นะครับผม ที่เขียนว่าลืมรหัสผ่านนะครับ ตรงนี้นะครับผมโอเคเดี๋ยวกดเข้าไปนะครับกดเข้าไป ทีนี้ให้เราทำการ กรอกอีเมลของเราเข้าไปนะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะกรอกเข้าไปนะครับ นี่นะครับให้กรอกอีเมลของเรานะครับผม อีเมลที่ผูกกับบัญชีนะครับตอนเราสมัครสมาชิกนะครับ ทีนี้ให้กด เนี่ยครับปุ่มนี้นะครับผมเพื่อรีเซ็ตนะครับผมมันจะส่งลิงก์รีเซ็ตไปที่อีเมลของเรานะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะกดให้ดูนะครับ โอเคเนี่ยมันจะขึ้นแบบนี้นะครับผมมันจะส่งอีเมลไว้ที่ อีเมลของเราแล้วนะครับที่เราผูกไว้กับบัญชีใน SAMPAPK นะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าอีเมลของเราเข้าหรือยังนะครับ โอเคทีนี้เราเข้ามาในอีเมลแล้วนะครับ เราจะเห็นว่ามันส่งอีเมลเข้ามาให้เราแล้วนะครับผมเป็นลิงก์ประมาณนี้นะครับผม ประมาณนี้นะครับ ให้เรากด reset password นะครับผมหรือว่ากดตรงนี้ก็ได้นะครับ กดเข้าไปนะครับ ทีนี้มันจะให้เราทำการรีเซ็ตรหัสผ่านนะครับผมให้ใส่เมลของเรานะครับ เมลเหมือนที่เราใส่ในช่องนี้นะครับ แล้วก็ใส่เข้าไปแล้วก็รหัสผ่านอันนี้ก็คือรหัสผ่านใหม่ของเรานะครับผมทั้ง2อันเลยครับกรอกเหมือนกันนะครับผมเป็นรหัสผ่านใหม่นะครับผม โอเคเดี๋ยวผมกรอกให้ดูนะครับ โอเคก็ประมาณนี้นะครับผมอันนี้เป็นอีเมลของผมนะครับ อีเมลที่ผูกกับ SAMPAPK นะครับผม แล้วก็อันนี้ก็เป็นรหัสผ่านของเรานะครับผมเป็นรหัสผ่านใหม่นะครับผมแล้วก็กรอกเหมือนกันอีกนะครับผม แล้วก็กดรีเซ็ตนะครับ ถ้าขึ้นแบบนี้แปลว่ารีเซ็ตรหัสผ่านสมบูรณ์นะครับผมก็กดเข้าไปที่หน้าควบคุมนะครับนะ เราก็เข้าได้เรียบร้อยแล้วนะครับผมประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองออกจากระบบนะครับผมแล้วก็ผมจะ กรอกอีเมลแล้วก็กรอกรหัสผ่านอันใหม่ของผมนะครับ โอเค อันนี้เป็นรหัสผ่านใหม่ที่ผมทำการเปลี่ยนไปตะกี้นะครับอันนี้ก็เป็น ชื่อผู้ใช้นะครับผมตะกี้พูดผิดนะครับเป็นอีเมลไม่ใช่นะครับใส่ชื่อผู้ใช้นะครับผมแล้วก็กด ล็อกอินเข้าไปเลยนะครับโอเคเห็นไหมครับว่า รหัสผ่านที่เรารีเซ็ตใหม่นะครับมันก็จะเข้าได้แล้วนะครับผม โอเค เรื่องอีเมลนะครับผมเรื่องอีเมล อีเมลตัวนี้นะครับผมให้เราดูว่าอีเมลที่เราจะทำการรีเซ็ตมันเป็นอีเมลล่าสุดนะครับผมให้ดูเวลาด้วยนะครับผมเนี่ยครับสมมุติว่าผม รีเซ็ตไปประมาณ 3 ทุ่ม 49นะครับผม ครับให้เราดูให้เราใช้อีเมลที่เป็นอีเมลล่าสุดที่เราได้รับนะครับผมถ้าเราไปใช้อีเมลเก่านะครับผม มันจะรีเซ็ตไม่ได้นะครับผมเพราะว่าไอตัวไอ โทเค็นมันจะ random ตลอดนะครับผม หวังว่าจะเข้าใจนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผม หากมีคำถามก็คอมเมนต์ได้เลยโอเค ผมไปแล้ว